ถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้ หกสิบเอ็ด ปี วงการบันเทิงเศร้าสูญเสียตำนานศิลปินนักเขียนแก้ว ลายทองเจ้าของเพลงดังหมาเศร้าเสียชีวิตอย่างสงบแล้ว ด้วยอายุ หกสิบเอ็ด ปีเหลือไว้เพียงผลงานสร้างชื่อ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการบันเทิงมีข่าวการสูญเสียเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อฤทธิพรอินสว่างศิลปินชื่อดังได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าแก้ว ลายทองอดีตนักร้องชื่อดังเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันนี้ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่ทราบข่าวก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยที่ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วย เช้านี้ได้ทราบข่าวร้าย เบแก้ว ลายทองเจ้าของเพลงดังหมาเศร้าได้เสียชีวิตแล้วผมรู้จักกับเบตั้งแต่อายุยังน้อยสนิทสนมคุ้นเคยกันแม้ในช่วงหลังไม่ค่อยได้พบเจอเพราะเบกลับไปอยู่บ้านเกิดนครสวรรค์ ขอให้เบไปสู่สุคติ ด้วยความรักความอาลัยและขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวเบครับ ประวัติและผลงานของแก้ว ลายทอง แก้ว ลายทองหรือเศรษฐศักดิ์ศรีทองท้วมเกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เริ่มมีชื่อเสียง จากการเขียนหนังสือ และเขียนเพลงให้กับเพื่อนศิลปินในรุ่นเดียวกันอาทิฤทธิพรอินสว่าง มงคลอุทก พงศิษฐ์คัมภีร์ สุ บุญเลี้ยง เขาเคยได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดจากเพลงคนไร้รากที่เขียน ให้กับมงคลอุทกนอกจากนี้เบหรือแก้ว ลายทองมีผลงานเพลงอัลบั้มแรกในแนวเพลงแบบอินดี้เมื่อได้วางจำหน่ายก็ได้รับความนิยมและเสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามของแฟนเพลงโดยบทเพลงที่ทำให้เขาโด่งดังเป็นที่รู้จักนั่นก็คือเพลงหมาเศร้าและเพลงเธอยังมีฉัน